เครื่องยนต์เบนซิน tazawa 7 แรงม้า เครื่องยนต์ 1 สูบ 4 จังหวะ สวิตช์เปิดปิดง่ายต่อการใช้งาน เกียร์ใช้งานง่าย ระบบเดินเองประหยัดแรง ชุดใบพรวนประกอบไปด้วยใบพรวน 9 ใบ ความกว้างใบพรวน 42-65 cm พรวนได้ลึก 10-15 cm เครื่องพรวนดิน tazawa TAZ650 แรงประหยัดจัดเต็ม สนใจสินค้าติดต่อ www.vbengine.com โทร 02 887 5779